สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมท้องนานะอีกนะคะ ท้องนาชาวนากำลังจะลงมือไถนะคะ ตอนนี้ยังพอเห็นสีเขียวของท้องนานะคะ ส่วนที่ไถดะ ข้างหน้านะคะกำลังทำการไถนะคะ ปกติตอนตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือที่ไถปลูกถั่วเขียวนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะไถแล้วค่ะ เขาก็จะเอาวัวมา เตรียมนะคะ บางคนก็ใช้ที่ไหนที่เป็นพื้นที่ซอกๆแบบ รถเข้าไม่ได้เขาก็จะใช้ สัตว์เลี้ยงนะคะ อย่างควายนะคะ เข้าไป เลาะเล็มแถว ริมคันนานะคะ จะได้ง่ายต่อการ รถเข้าไม่ได้นะคะ ค่ะท้องนาอีกสักหน่อยก็คงจะต้องมีแต่สีเขียวนะคะ แถวนี้นะคะ นี่ค่ะเขากำลังจะ ไถดะนะคะ ตอนนี้คือไถดะ ตรงนี้เขาเรียกว่าฮุดนานะคะฮุดก็คือไถเอาฤกษ์เมื่อช่วงที่เดือน วันพืชมงคลที่ผ่านมานะคะเขาก็จะนำแม่ บัวแม่ขวักแม่โพศพนะ ตามธรรมเนียมเขาจะเรียกเนาะ เป็นพิธีการเขาก็จะมาไถดะไถฮุดก็เรียกว่าไถฮุดไว้ก่อนเนาะ ต่อมาก็จะมีการ ไถดะค่ะ อันนี้คือไถฮุด ฮุดคืออะไรก็ไม่รู้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ภาษาอีสานกว้างไกลนะคะ เราก็มาดูข้างนี้ที่ไถเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ดูน้องหน่อย สองตัว นะคะเราก็จะมาดูข้างนี้ที่ไถเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาไถเสร็จแล้ว เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการหว่านนะคะ ตรงนี้ทำเป็นหว่านกล้าค่ะหว่านกล้าข้าว พอกล้าข้าวโตแล้วเขาก็จะได้เอานำไปปักดำนะคะ บางท้องที่ก็หว่านเลยหว่านแล้วก็ให้สุกเป็นในตัวเลยนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นที่หว่านกล้าค่ะ ดูนะคะมองไปไกลๆไถเสร็จแล้วเป็นบางท้องที่นะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ ฝน หายไปแล้วนะคะ เหลือไว้แต่ความชุ่มเย็นนะคะ ต้นไม้นกกาก็บินขวักไขว่ นะคะ อีกสักหน่อยพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่สีเขียว สวยงามนะคะ รับกับแสงแดดอ่อนๆเนาะยามเย็น หลังฝนฟ้าตกหายไป ขอบคุณนะคะที่รับชมบรรยากาศดีๆแบบนี้